แล้วจุดก่อนจุดสุดท้ายมั้ง เออ จุดสุดท้ายมั้ง เฮ้ยมาซู ออกโรงว่ะ ก่อนจุดสุดท้ายอ่ะ มาซูตัวจริงเปล่าวะ โหไม่คลีเลยว่ะติดบล็อกด้วย ครับขอบคุณครับ ขอบคุณคุณซันมากนะครับ โอ้ <laughs> เล่นบนรถสันเขื่อน ไม่เป็นชื่อด่านสันเขื่อนจริงพี่มันเป็นสันเขื่อนจริงๆ อุ้ยมาถูตัวจริงนะ อะไรนะ ด่านสันเขื่อนอ่ะคุณซันมันจะมีด่านสุดท้ายอ่ะมันจะแบบ มันเข้าได้แค่2ทางอ่ะ แต่ถ้าเล่นดีวอฟแล้วกด skill อ่ะยิงได้แน่ๆอ่ะ มันจะมีเข้าแค่2ที่ดูว่ามันมีแค่สองคาไอ้สอง <laughs> ไม่เจอนานอ่ะ เราตีไม่เข้าอ่ะแปลกจังไง บล็อกอย่างเยอะนะ เฮ้ยแต่พาวสูตรยังเข้าอยู่นะ เอาเรื่องจังวะอึดจังวะ บล็อกเอ้ยดูบล็อกหน่อยดิ อัตรากับลด damage อะ อ๋อบล็อกใช่ไหม124ใช่ไหม อันนั้นเข้ามาตายเหรอ เฮ้ยดูโอกาสบล็อกหน่อยดิบล็อกมันกี่เปอร์เซ็นต์ ตีผมว่าตีใครอ่ะ มันต้องแชร์ damage อะดิน่าจะไม่ได้อ่ะยังไม่ได้อ่ะ โอ้ย200 กว่าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยแคปรูปมาดูหน่อยดิแคปรูปมาดูหน่อยดิไอ้บล็อกกับ โอกาสกับบล็อกอะมันกี่เปอร์เซ็นต์ เกียร์ตีไม่เข้าจริงวะ ต้านครีอีกอะสายป้องกันเลยนะ แคปมาดูแคปมาดู ไอมาสู่ตัวจริงนะ บล็อก200โอ้โหบล็อก damage 180บล็อก damage ไอ้บล็อกลด damage อะ180 180% แม่ง2จะ200อะ แล้วแต่เข้าบล็อกแค่ 20% เองนะ แม่งแสดงว่าแบบต้านคริก็เยอะนะ โอกาสบล็อกก็ติดแน่ๆนะ ลดเลยก่อน กดล้างก่อนก็ได้นะ โอ้ไม่น่ากดลดเลทเลยว่ะ เพิ่งลดเลทไปอ่ะ เก็บตัวนั้นก่อนนะ เก็บพลก่อนทรงพลัง เก็บเขาก่อน ไม่เป็นไร โอ้สะท้อนโลดเจ็บอยู่นะนั่นน่ะ น่าจะยิงไม่ได้ครับติดนะ นั่นไง เฮ้ยตีแรงอยู่นะ ตี2ทีโล่หายอะน่าจะ30,000นะ พาวก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวเราเลยเกมนะสู้ได้แน่อะ ตีอีกแล้วใช่ไหม สวย เธอหน้าเดินผมป่ะ เขายิงผมว่าเขาจะยิงตัวหน้าวะ ตาผมใช่ไหม วุ้ย เลยเปล่าวะ โอ้ วู้ วู้ โอ้ เหี้ยอะไรวะ เหี้ยอะไรวะ